ไปดูความคืบหน้าเรื่องของคุณอาทิตย์ปิดท้ายกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะนักข่าวของเรามีโอกาสได้พูดคุยกับตำรวจเจ้าของสำนวนคดีของคุณอาทิตย์ค่ะพันตำรวจโททรงพลสุขกลึงมีรองผู้กำกับสอบสวนที่โรงพักคลองข่อยนะคะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่รับการติดต่อจากคุณอาทิตย์ว่าจะมาพบวันอังคารที่ สิบเก้า เมษายนทราบแต่เพียงข่าวจากหนังสือพิมพ์แล้วก็ที่คุณอาทิตย์ให้สัมภาษณ์เท่านั้นว่าจะมา สิบเก้า เมษายนนะคะทางตำรวจในส่งหมายให้มาพบตอนบ่ายโมงของวันที่ สิบเก้า ก็คือวันอังคารขณะที่ในเรื่องของคดีตำรวจก็บอกว่าก็ว่ากันไปตามกฎหมายคือมันเป็นคดีอาญาอย่างที่บอกคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมันยอมความกันไม่ได้
อืม
ถึงแม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะมีการพูดคุยเจรจาขอโทษกันอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าในแง่ของกฎหมายเนี่ยมันไม่มีข้อยกเว้นและมันไม่ได้มีการระบุเอาไว้ในส่วนนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะก็ต้องถูกดำเนินคดีน่าจะตามข้อหาที่แม่ของน้องอายุ สิบเจ็ด มาแจ้งความเอาไว้นี่แหละค่ะส่วนจะผิดจะถูกเนี่ยท่านรองผู้กำกับโรงพักคลองข่อยบอกก็อยู่ที่หลักฐานกฎหมายจะเป็นคนตัดสินเองยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะขณะที่ในส่วนของน้องน้องอายุ สิบเจ็ด เนี่ยเดี๋ยววันจันทร์วันที่ สิบแปด ก็จะมีการมาสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพที่สำนักงานอัยการนนทบุรีเพื่อที่จะมาประกอบสำนวนคดีค่ะ
ใช่ครับมีความคืบหน้าจากแม่ของน้องบีก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวทางโทรศัพท์ด้วยนะครับบอกว่าตนและสามีพร้อมลูกๆกำลังเดินทางกลับจากพักผ่อนที่ต่างจังหวัดจะถึงบ้านเนี่ยช่วงค่ำนี้แม่เองก็ปรึกษากับสามีแล้วว่าถ้าหากนายอาทิตย์ยังไม่ยอมรับผิดและยังไปโพสต์ข้อความในทำนองที่บุตรสาวต้องเสียหายต่อไปจะไม่ขอเจรจาด้วยจริงๆแล้วสงสารมารดาเขามากกว่าที่จะต้องมาสู้อุตส่าห์ออกมาเคลียร์ปัญหาแต่ว่าตัวคนเป็นลูกกลับไม่รับผิดชอบไม่เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ตอนนี้ความรู้สึกของตนกับสามีจึงอยากจะให้กฎหมายเนี่ยเป็นผู้ให้บทเรียนกับเขาบ้างอย่างน้อยก็จะได้ไม่ไปทำกับผู้หญิงคนอื่นแบบนี้อีกโดยเฉพาะเจ้าตัวซึ่งถึงเป็นถึงนักบอลทีมชาติเป็นคนของประชาชนควรทำตัวอย่างให้เป็นแบบอย่างที่ดีกับสังคมนะฮะ
คือแม่ของน้องอายุ สิบเจ็ด เนี่ยบอกว่าจริงๆก็เริ่มจะใจอ่อนแล้วนะหลังจากที่แม่ของคุณอาทิตย์โทรศัพท์มาพูดคุยหลายต่อหลายครั้งแต่ปรากฏว่าคุณแม่พูดว่าขอโทษเดี๋ยวจะให้ลูกชายมาขอโทษแต่ลูกชายคือคุณอาทิตย์เนี่ยยังไปโพสต์ข้อความทาง ไอ จี ทางครอบครัวของน้องก็เลยยืนยันว่าอ่ะไม่ใจอ่อนแล้วถ้างั้นก็จะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดนะคะ